ตอนนี้ทุกคนใช้เวลากับใช้ชีวิตออนไลน์กัน แทบจะ ตลอด 24 ชั่วโมง ตัวตนออนไลน์สำหรับบางคนสำคัญกว่าตัวตนในชีวิตจริงมากๆ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้หลายคนเนี่ยใส่ใจกับ ตัวตนแล้วก็การใช้ชีวิตบนอินเทอร์เน็ตมากๆ การใช้ชีวิตบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยการใช้ชีวิตบนอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เหมือนกับการใช้ชีวิตจริง เพราะว่าใครจะเป็นใครก็ได้ บางคนตัวตนเขาบนโลกโซเชียลกับตัวตนเขาในชีวิตจริง แทบจะแบบ คนละโลกกันเลย เวลา log in ไปเข้าในแพลตฟอร์มต่างๆ ทุกคน ก้มหัวให้ ต้องบอกว่าทุกคนก้มหัวให้แล้วก็ทุกคนแบบยอมรับในตัวตนของเขา แต่เมื่อเขา log off ปิดมือถือปิดคอมเดินมาข้างนอก แทบจะไม่มีใครสนใจ ถึงจะรู้บางคนก็แทบไม่สนใจด้วยซ้ำก็คิดว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไป การทำให้ทั้งหมดมันเปลี่ยนมาถึงแบบนี้ได้ ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นเพราะผู้ติดตาม ผู้ติดตามส่วนตัวมองว่าผู้ติดตามเป็น คนที่ชี้ทางให้กับหลาย ๆ คน ที่อยากมีตัวตนออนไลน์ว่าควรจะไปทางไหน เพราะว่ามันง่ายง่ายกับการ สร้างตัวเอง ในชีวิตจริงกว่าเราจะทำให้ คนหลาย ๆ คนยอมรับได้เนี่ยมันต้องใช้ทักษะเยอะมากๆแต่สำหรับออนไลน์เนี่ย รูปก็ก๊อปมาคำพูดก็ก๊อปมา การสร้างตัวตนอาจจะก๊อปมาด้วยซ้ำคนอื่นทำอะไรทำตามมันไม่ยากมันแค่ monkey see monkey do อ่ะคือทำตามทำตามทำตามเสร็จ คนนี้ทำแล้วดัง คนที่ทำเหมือนกับไอ้นี่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะดังตาม มันเลยทำให้หลายคนเนี่ย ไปให้ความสนใจกับชีวิตในอินเทอร์เน็ตมากกว่า ถ้าเรามองทางด้านการขายของเหมือนกันหลาย ๆ คนขายของ ก็พยายามจะขายของตาม คนดัง คนดังใช้คำพูดแบบนี้ หลาย ๆ คนก็ใช้คำพูดเหมือนเหมือนกัน ก่อนหน้านี้มันจะมีติดคำว่าอะไรนะ การเรียกลูกค้าว่า ทุกคน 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 เรียกพี่เรียกน้องเป็นเรื่องปกติมากสำหรับแม่ค้า แต่แม่ค้าออนไลน์ก็จะติด การใช้ กึ่งไม่สุภาพหรือหยาบในบางครั้งในการเรียกลูกค้าด้วย และลูกค้าชอบด้วย ตัวตนพวกนั้น ติดตลาด จาก เน็ตไอดอลจากแม่ค้าชื่อดัง คนก็อยากจะเป็นตาม ไม่ทำตาม กลายเป็นไม่เด่น ถูกกระแสสังคมบังคับว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำตาม เมื่อทำตามเห็นยอดขายเพิ่ม ยิ่งเป็นหนักอ่ะทั้งแต่งตัวด้วย แต่งหน้าด้วย ใช่ไหมทำอะไรแบบ ไม่ค่อยจะ เรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยจะสุภาพออกหน้ากล้องด้วยเริ่มด่าคนออกหน้ากล้องด่าผู้ติดตามตัวเองด่าลูกค้าตัวเองด่าคู่แข่งตัวเอง โดยที่ไม่สนใจเลยว่าการทำแบบนี้จริงๆบางครั้งมันก็อาจจะผิดกฎหมายด้วยซ้ำก็มีการฟ้องร้องกันแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรกัน กลายเป็นการสร้างตัวตนแบบนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆส่วนตัวมองว่าผู้ติดตามก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าผู้ติดตามบางคนก็อวยเนาะ คนที่เราชอบ เราก็พยายามจะอวยโดยที่บางครั้งในใจลึกๆเราก็รู้ว่าเราก็ไม่กล้าใช้ตัวตนของเราในการอวยเขาเหมือนกันก็ต้องไปสร้างแอคเคาท์ปลอมไปอวยเขา สบายใจ ไอ้คนที่ถูกอวยก็ สบายใจ มันก็เลยเป็นแนวทางที่มัน ไปด้วยกัน ไอ้คนที่อยากเป็น มันก็อยากเป็นที่รู้จักอยากดังอยากมีชื่อไอ้คนที่อวยเขาก็อยากจะเป็นแฟนคลับเป็น FC นะเป็นแฟนดอม แต่ถ้าเรามองถึงผู้ติดตามของการทำ อีคอมเมิร์ซนะครับการขายของ ถ้าเรามาตั้งใจดูจริงๆเราจะเห็นว่า คนที่ตั้งใจสร้างตัวตน เขาไม่เคยแคร์ด้วยซ้ำว่าจำนวนผู้ติดตามของเขาคือเท่าไหร่ เพราะเขาใส่ใจว่าผู้ติดตามของเขามีคุณภาพเท่าไหร่ การ หาผู้ติดตามตอนนี้ในปัจจุบันมันก็เหมือนกับว่า เราเดินไปที่ ทะเลสาบเราเดินไปที่สระน้ำ เรารู้แหละว่าแฟนคลับของเราในอนาคตหรือว่าผู้ติดตามเนี่ยเป็นปลาอยู่ในน้ำเราจะทำไงให้พวกนั้นน่ะเข้ามาหาเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราทำอะไรที่เขาชอบ เราเอาอะไรไปหว่านให้เขา ตัวตนของเราคือหยาบแล้วก็ไปริมน้ำปุ๊บเราก็กราดด่าคนด่าใครก็ได้ปลาที่ชอบก็จะเข้ามาหาแต่เขาลืมตรงที่ว่า ผู้ติดตามคือผู้ที่แค่ชอบเราในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเขาแค่ชอบเพราะ ภาพลักษณ์ที่ฉาบฉวย พฤติกรรมที่มันโดนใจในขณะนั้นหรือแค่ครั้งนั้น แต่ผู้ติดตามพวกนี้ มันไม่ได้มีผลสำหรับหลายๆคนที่ตั้งใจจะสร้างตัวตนเพื่อทำ เงิน คนพวกนี้เข้ามากด ติดตามแต่ไม่เคยสนใจว่าสิ่งที่เราทำในทุกๆวันคืออะไรเขาไม่เคยเข้ามาดูว่า คนนี้เขาทำอะไร แล้วจะเรียนรู้อะไรหรือได้อะไรจากคนคนนี้ มันก็เลย เป็น อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ทั้งเน็ตไอดอลและคนที่อยากดังออนไลน์เนี่ยต้องหาอะไรไป ป้อนให้ follower หรือผู้ติดตามเขาตลอด ชอบแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดู ชอบฟังมันด่าใช่ไหมเดี๋ยวด่าคนอื่นให้ดู ชอบเขาเอาของฟรีมาแจกและหลอกใช่ไหมเขาก็เอาของฟรีมาแจก ให้คนติดตามพวกนี้ไม่ลืมเขา แต่คนพวกนี้จริงๆแล้ว เขาไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่า ผู้ติดตามหรือว่าปลาทั้งหมดในบ่อเนี่ยเขาแค่หันมาเมื่อเขาได้ของกินได้อาหาร แต่เมื่ออาหารหมดหรือว่าฝั่งเนี้ยมันกระจุกคนกระจุกเยอะมากๆเนี่ย เขาก็ไปหาทางอื่นเขาก็ว่ายไปทางอื่นไปหา แต่ เราพยายามจะตกเขาขึ้นมาเขาก็ไม่ตามเขาไม่เป็นแฟนคลับที่เป็นตัวยงน้อยมากๆและยิ่ง สิ่งที่เราให้เขาเริ่มหายไปน้อยไป ผู้ติดตามก็จะเป็นแค่ตัวเลข และหลังจากตอนนั้นแล้วเราจะทำเงินยังไงหลายคนบอกว่าโอ้ตัวเลขสามารถไปขอเงินได้ ตอนนี้ลูกค้าไม่โง่แล้วนะครับ ผู้ติดตามเป็นแสนเรียกเงินเป็นแสนคิดว่าลูกค้าโง่ลูกค้าก็ไม่โง่พวกเราก็ไม่โง่อะพูดตรงๆเลยพวกเราก็ดูเหมือนกันว่าผู้ติดตามเท่านี้แต่จริงๆแล้วผู้ติดตามเนี่ยได้เข้ามาดูจริงๆไหมได้กดเข้ามากดหัวใจกดติดตามแล้วก็มาพูดคุยกับ Influencer คนนี้หรือเปล่า เรียกเงินจำนวนนี้มันไม่มีใครจ่ายแล้วนะครับตอนนี้ปีนี้2 ปี 3 ปี 4 ปีที่แล้วอาจจะมีคนจ่ายมหาศาลด้วย เพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนไปเราเป็นทั้ง Influencer ในชื่อเราเองทั้งแบรนด์เราเองด้วยและเราก็เป็นผู้ติดตามของคนอื่นด้วย ส่วนตัวมองว่าถ้าเราอยากจะเก็บผู้ติดตามพวกนี้เราต้องหาอะไรมาป้อนเขาและทำให้เขาเนี่ย ยอมให้เราตก ยอมให้เราตกแบบว่าอ้าปากรอเลยรู้ว่าเราตกเมื่อไหร่เนี่ย เขากินแล้วก็เขาขึ้นมาแน่นอน